สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับนุ่นเหมือนเดิมนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาดูเสี่ยหมูนะคะ เปลี่ยนไฟท้ายนะ ที่ซื้อมาใหม่นะคะ นี่ อันนี้ซื้อฝาครอบมา ฝาครอบไฟท้ายมาต่างหากนะ อันละยี่สิบบาท อืม <coughs> ใส่ผัก อย่างนี้ เราไปดู เอ่อ อันนี้สามร้อยนะคะ ซื้อต่อจากพี่เติม คู่หนึ่งสามร้อย เราไปดูนะ ดูเสี่ยหมู กำลังถอดนะคะ
เอาไฟแช็กในกระเป๋ามาเลย
กระเป๋าอยู่ไหน
นู่นหอยอยู่นู่น เฮ้ยหอยอยู่ถัง เก็บไหม ขาด ไม่ได้ใส่เลย
ทำไมต้องลนไฟอ่ะ
ในท้องของมัน
กบมาถอดอะไรอ่ะ
ถอดไอ้นี้ เกลียวดัน
เอาไปทำอะไร
ไว้ซ่อม เออ ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว เออหาหัวไม่หอย ใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวบัตร สวยแล้ว สวยแล้วไฟเลี้ยวมาจากไหน นี่ไฟเลี้ยวนี่
ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย ลีลา ทำลีลามาก
โอ้ นี่ได้ตรงไหน
ค่อยมาดูตอนที่ใส่เลยดีกว่า ข้างนี้มันไม่แตกนี่
เอาอยากเปลี่ยนเนาะ ถอดไปเลย
นี่นะคะ อันเก่า ข้างที่แตกคืออีกฝั่ง
ไหนถอดอย่าพูด
ไปดูอันที่แตก หนักเลย ไม่เป็นไรค่ะ เราซื้อใหม่แล้วแหละเนาะ ก็ มันเป็นของเดิมที่พี่แกซื้อไว้นะคะ แล้วทีนี้ ของเราแตกพอดีหาซื้อในเมืองก็หาซื้อไม่ได้ อืม เอ่อ ตรงนี้ที่จริงมันเป็น เอ่อ ฝาสีส้มนะคะ เราก็เลยไปซื้อฝามาเปลี่ยน ฝาเพราะเราอยากใส่สีขาว ก็ใส่แล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอน ตอนที่เสี่ยหมูใส่เนาะ ว่าตอนนี้เสี่ยหมูกำลังไปถอดอะไรไม่รู้ของรถเกี่ยวอยู่ จะเอาไปซ่อมนะคะ เดี๋ยวหลอดอะรถไฟอะ
นะ นี่เดี๋ยวเอาดอท แอล อี ดี ใส่ เว้ยเกี่ยวอย่างกับกูอะ
ใช้บ่อยขนาดนี้เขาจะได้กินอะไรไหมอะ
อะไร ยี่แค่ใช้ไปเอาฝาไฟเลี้ยวเองยี่
ใช้ไปเอากรรไกรด้วยใช้ให้ใส่หลอดไฟด้วย
ไม่กรรไกรอ่ะกรรไกรอ่ะใครเป็นคนเอาไปทิ้งไว้ในรถตอนแรก
คนสวย
อืม นั่นแหละก็ต้องรับผิดชอบไงก็ถูกแล้วไง
ก็เอาก็ค่าไปซื้อฝาให้ไง ค่าถอดหลอดไฟแล้วก็เช็ดหลอดไฟให้แล้วก็เอาหลอดไฟใส่ให้แล้วก็เดินไปเอาฝาให้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคิดยาวเลยครับคิดยาวเลยครับโอ้โห เฮ้ยบกบต้มไก่ดิกบ
ไม่เลยแล้วทำไมอันสีแดงถึงไม่ใส่
ฮะ อะไร
แล้วทำไมอันนี้ถึงไม่ใส่
มันมีหลอดของมันอยู่แล้ว มันเป็นหลอดสองไส้เป็นหลอดธรรมดาเลย
เราค่อยมาดูตอนที่เสี่ยหมูใส่เลยดีกว่า
ไม่ เย่
จะใส่แล้วนี่นาดูเลย
ไม่ให้ดูหรอก มันจะใส่ได้ไงวะเนี่ย
ไม่ได้ เว
เอาไปคว้านก่อน เราจะกลับมาเป็นไม้ เฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนวะ
ยังหันอันใหม่มาดิ
อันนี้เหล็กหนากว่า
เบื่อเสียงไก่ เอ็งหันอันใหม่มาเขาจะถ่ายรูปตอนเอ็งถืออะ โอเค ทดสอบทดสอบ
เออห่อนตัวละ นี่ไฟรีอันนี้ ไฟรีนี่ไฟเบรก
นี่นะคะคือข้างที่ใส่เสร็จแล้วนะคะเหลืออีกข้างหนึ่ง เสี่ยเสี่ยหมูมัวแต่ไปทำรถเกี่ยวอยู่
อย่าเบรก
หยิบแล้ว
เปิดสวิตช์น้ำ เออ
แบบไหน
ปล่อยเบรก เปิดไฟเลี้ยวหางซ้าย อ้าวชิบหายแล้วว่าติดไอ้เหี้ย
บอกบุม่วน
เฮ้ย
หยัง
เปิดทางหัวดิ หางซ้าย เอา
โตมึงได้พีทหรือเปล่า
เปิดไหม เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน เปิดไฟลีดิ เปิดไฟลี
เปิดแล้ว
ปิดปิด เปิดไฟลีไหม
เปิดถึงวันถึงมั้ง
กูตัวผิด
โอ้
ฟังนี่เหรอ
พอ
สร้างอีหยังจังซี่ สร้าง
ลำผิดลำผิด
มึงไหลเข้าเอิร์ธ
สร้างงม
พัดไปใส่ลง อ๋อปิดหน้าต่าง
ต่อผิดครับต้องต่อไหมครับ
ตัวไม่ยังแค่สลับสายจบ
เอาก็ต่อไม่บ่ล่ะ ก็เอาอันเก่าออกแล้วก็ต่ออันใหม่ ตกได้ไหมฝนฮ้อน เอ็งยกลังเขาไปแล้วเหรอ
หลังเลย
ลังหนังสือเขาอะ
บ่เลี้ยว
เอาแล้วมึงเมื่อถามมันถึงมันคือเศร้าขับมาถูก
ไป
บวช
ถาม
มันมาเลย
มันก็ว่ามันขี้คร้านเฮ็ด มันเฮ็ดผู้เดียว ก็
เทสรอบสอง
ไปเลี้ยว เบรก เบรก
บิดแล้ว
ไฟลี เปิดไฟลี เอาคือบ่ติดว่ะ เปิดไฟลี
ฮะ
เปิดไฟลี
เอาข้างหลังก็ติดอยู่นะ
เบรก ปิดไฟหลี ปิดไฟหลียัง
แล้ว
เบรก เอาก็บ่ติดว่ะเฮ้ย
ไม่สุดได้
พิสูจน์
กูบ่ทันได้ต่อ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่นั่นละ ปิดสวิตช์ก่อน บ่แม่นฟิวมันขาดแล้วบ่วะ เอาเปิดไฟหลี
มัดมือกูบ้าง ลืมแม่ง
เปิดยัง
ไอ้ข้างหน้าข้างอันนี้มันบ่ติดบ่วะ
ปล่อยไฟหลี ปล่อย อย่าเบรก
ข้างนี้ติด
เปิดไฟเลี้ยว เปิดผ้าหมาก
เอามารถมึงอยู่ตรงไหนวะ
ข้างซ้ายยกขึ้น ยกไอ้ก้านข้างซ้ายขึ้น พอ
ติดละ
พอ ถึงแล้ว ดับ
เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ
มันอันนี้ สายกาวมันหลวม มันต้องคันดีๆ
อันนี้คือข้างที่แตก ข้างนี้คือข้างที่แตก นี่สภาพ เป็นแนวนี้แล้วนี่ ยับเลย
เออ น้ำตาตกลงจูบจาก
นี่แหละ ต่อเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
หลงจังสิพอพอสิขาด คนสวยมา ตามจาก
อีกโดนอยู่กว่าสิต่อแล้วนี่มันบ่ายจนว่าแล้ว
บ้านเลยติ
เออ มันจะมันสิบ่ายสองแล้ว ต้องไปเชื่อมอีก ยังไม่จบนะคะ มันมีอีกหลายอย่างหลายแนวที่ต้องทำ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้
เอาทองหดใหญ่มาให้นะ
ช่องหมูนุ่นด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอาทองหดใหญ่ให้แน่
บ๊ายบายค่ะ
แปลมา